คราวนี้มาดูรูปทรงกลมนะคะ นักเรียนมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แสงเงาจะค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นมา ด้านนี้แสงเข้าเห็นไหมคะ ด้านนี้เป็นด้านของเงาที่ตกกระทบลงบนพื้น เป็นรูปทรงกลมนะคะ ด้านนี้จะเป็นเงา แสงมาจากช่องหน้าต่างนะคะ เราจะเห็นว่าเราสังเกตเห็นนะคะว่าเงาจะเกิดขึ้นบริเวณนี้ครึ่งลูกเลย ประมาณครึ่งลูกตรงนี้จะมืด ตรงนี้จะเป็นจุดสว่างสุด รอบๆนี้นะคะ สว่างสุด ด้านเงาเข้มสุดจะอยู่ที่ติดพื้น สังเกตดีๆนะคะ แล้วจะมีแสงสะท้อนขึ้นมาทางด้านนี้ จากพื้นที่วัตถุตั้งอยู่นะคะ จะมีแสงสะท้อนขึ้นมา รูปทรงของเงาจะทอดตามพื้น เป็นทรงกลม เราก็จะเริ่มแตะสีบริเวณที่เป็นเงา แล้วก็ไล่จากเข้มสุดมาหาอ่อน บริเวณที่เจอแสงด้านนี้ ถ้าเรามองจากด้านบนไหมคะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นแสงเข้า เห็นแสงชัด ส่วนอีกครึ่งลูกนี้จะเป็นเงา ตั้งแต่ครึ่งลูกนี้มาจะเป็นเงา ถ้าเรามองจากด้านบนเนี่ย มันจะเป็นจุดเห็นไหมคะ ถ้าเราเห็นแสงและเงาชัดเจน จะทำให้เราลงน้ำหนักได้ง่ายขึ้นมาค่ะ เรามาดูการเขียนรูปทรงกลมอีกครั้งหนึ่ง วิธีการร่างรูปทรงกลมนะ สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะร่างด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะคะ อาจจะไม่ได้กลมนะคะ วิธีการร่างให้นักเรียนร่างรูปใช้วิธีนี้ถ้าง่ายๆ วิธีที่ง่ายนะ ให้ขีดเส้นตรงตรงๆนะ แล้วก็เท่ากัน ความยาวสมมุตินะคะ ความยาว2นิ้ว2นิ้วมันเล็กไปนะ อันนี้ครูสมมุติเฉยๆนะ ผ่าครึ่ง ครึ่งกลางแล้ว อีกเส้นหนึ่งก็2นิ้วเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสามารถที่จะร่างอย่างนี้ ถ้า2นิ้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ จากนั้นก็ร่างไปให้มันโค้งบรรจบกันทีละจุดทีละจุดทีละจุดจนครบ แต่ถ้ายังไม่ได้อีกเราก็ต้องซอยความถี่ลง ให้เส้นเท่ากันทุกเส้นนะ เส้นจะไม่สั้นหรือยาวจนเกินไป เส้นจะต้องเท่ากันทุกเส้นนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆขยับดินสอไปทีละจุดไปทีละจุด จนครบนะคะ จากนั้นเราก็ลบเส้นข้างในออก เส้นที่เราไม่ใช้ ค่อยๆลบ ถ้าเกิดว่าใครสามารถร่าง ฟรีแฮนด์ไปได้เลย จับดินสอยาวๆ จับดินสอ แล้วก็ เส้นจะเกิดหลายเส้นนะเดี๋ยวเราค่อยมาลบเอาเส้นที่ไม่ใช้ออก แค่นี้ จากนั้นเราก็มาลบเส้นที่ไม่ใช้ออกไป ค่อยๆขยับ ยางลบไปทีละนิดทีละนิด จบแล้วเราก็ ทำความสะอาด ผิวหน้ากระดาษนิดนึง เขี่ยเศษดินสอเศษยางลบออกไป จากนั้นเราก็ค่อยๆเน้นเอาเส้นที่ถูกต้องและแม่นยำเอาไว้ที่ ให้ได้มากที่สุด แค่นี้ ประมาณนี้ เงามาทางด้านนี้ ทิศทางของแสงมาทางด้านนี้เช่นเดียวกับสองรูปทรงนี้นะคะทิศทางของแสงมาทางด้านนี้เงาจะเกิดด้านนี้นะคะ เราจะ ระบายไปแบบเปียกบนเปียกใช้พู่กันขนาดใหญ่เบอร์ 12 นะคะระบายน้ำให้ทั่วเลยนะ ให้น้ำมีความพอดีพอดี ส่วนเงาเราก็ระบายน้ำไปด้วยเลย เสร็จแล้วพู่กันเดิมนี่แหละ วางสีไปตรงบริเวณที่ด้านที่เกิดเงา วางลงไปแปะแปะลงไป ด้วยค่าน้ำหนักสีที่2ตัวนี้ วางไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะซ้ำหลายๆครั้งมันก็จะเข้มขึ้น คือซ้ำที่เดิมเวลาเราซ้ำเพราะเดี๋ยวเราจะซ้ำพอเราซ้ำ ที่เดิม หลายๆครั้งมันก็จะเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นครั้งแรกนี่ตอนระบายแบบเปียกบนเปียกเราก็ให้เบาไปก่อน ด้านที่เจอแสง ไม่ต้องให้ไปโดนสีมาก จากนั้นเราปล่อย สักพักหนึ่งให้เขาแห้ง หลังจากแห้งเราค่อยมา ซ้ำอีกทีหนึ่ง บริเวณที่ เกิดเงาอย่าลืมนะคะตรงนี้เขาจะมี แสงสะท้อนจาก พื้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมานะคะเห็นไหมคะว่าสีเขาจะวิ่งชนเข้าไปหาบริเวณที่เป็นน้ำ สีจะเกิดความกลมกลืนกับกระดาษได้ง่ายการระบายแบบเปียกบนเปียกนะคะ น้ำพอดีพอดีนะ เมื่อกี้ครู ไม่ได้ให้ดู กระดาษของครูเนี่ยได้ถูกการขึง กระดาษที่เป็นกระดาษฝึกหัดเนี่ยเวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะบวมน้ำเวลาเขาเจอน้ำมากๆเนี่ยกระดาษเขาจะเป็นคลื่น การระบายสีจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นคลื่น ถ้าเราขึงกระดาษก่อนการทำงานเนี่ยจะทำให้กระดาษตึงเรียบเวลาที่เราระบายสีลงไป แต่พอแห้งเขาจะตึงเหมือนเดิมเหมือนอย่างนี้นะคะ การขึงกระดาษมันก็จะดีตรงนี้ สะดวกนะคะ เห็นไหมคะสีเริ่มแห้งแล้ว สีเริ่มแห้งปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้จางๆนะคะ รอใจเย็นสักพักนึงเข้าแห้งเดี๋ยวเราจะซ้ำเหมือนกับรูปทรงนี้กับรูปทรงนี้เหมือนกัน ใจเย็นๆนะคะรอให้เขาแห้งสนิทเดี๋ยวเราจะมาซ้ำ เราก็ลองแตะๆดู ถ้าจะซ้ำได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงบริเวณของเงาเราก็เลือกพู่กันที่เบอร์เล็กลงครูจะใช้พู่กันเบอร์ 9 เบอร์ 9 พู่กันแต่ละยี่ห้อเนี่ยพุ่มของพู่กันก็จะต่างกันนะ อันนี้เบอร์ 8 พุ่มจะใหญ่กว่าของ Master Art ของเบอร์ 9 ก็ดูเลือกดูนะคะ ใช้ได้ทั้งนั้น ดูให้เห็นความแตกต่างกันเท่านั้นเอง เราจะเริ่มตรงบริเวณที่เข้มเข้มมากๆก่อนก็ได้นะ จะทำให้เราแยกรูปกับพื้นได้ชัดเจนขึ้น ค่อยๆแตะสีบางๆนะคะ คือสีเนี่ยช่องที่2เนี่ย เพราะเดี๋ยวเขาทับกันหลายๆครั้ง มันจะเข้มขึ้นเอง ยิ่งทับหลายๆครั้งมันจะเข้มมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงน้ำหนักที่ 9 ที่ 10 สีน้ำจะต้องระบายทีละชั้น แต่อย่าระบายทับมากนะ มันจะทำให้สีมันทึบ มันจะไม่ใส สีมันจะไม่ใส คุณสมบัติของสีน้ำจะต้องโปร่งใส ถ้าทึบมากไปมันจะไม่สวย นะ เริ่มชัดนะคะ รูปกับพื้น เงากับรูปทรง เริ่มชัดขึ้นนะ ค่อยๆเพิ่ม ใช้น้ำเกลี่ย ค่อยๆใช้น้ำเกลี่ย ให้มันเรียบ และให้มันกลืนกับ ส่วนที่เหลือ เขาแห้งแล้วนะ ครูจะเริ่มเลยนะคะ เริ่มใช้สีที่2นี่แหละค่ะ ทับไป ถ้าเข้มไปก็ใช้น้ำลูบแล้วก็ รีบซับพู่กัน ทีแปรงจะไปตามรูปทรงกลม ทับไปเรื่อยๆ ทับไปเรื่อยๆ อย่าใช้สีเข้มนะ ถ้าใช้สีเข้มมันจะแก้ไม่ได้ มันจะแก้ยาก ใช้สีอ่อนๆเข้าไว้ ระบายจากอ่อนไปหาเข้ม ค่อยๆทับไปทีละชั้น เดี๋ยวมันจะเข้มขึ้นเอง รอยต่อระหว่างสีเข้มไปหาสีอ่อน เราจะต้องให้มีความกลมกลืนกันนะ ถ้ายังทับไม่ได้เราต้องร้อยแห้งเหมือนกัน ร้อยแห้งก่อน ใจเย็นๆ ครูย้ำเสมอนะคะ สีน้ำต้องใจเย็น ใจร้อนไม่ได้นะ สีน้ำ สีน้ำต้องรอจังหวะของน้ำและสี ตรงนี้จะมีรีเฟกนะ แสงสะท้อนจากพื้นขึ้นมา ถ้ายังซ้ำไม่ได้ไหมคะ น้ำข้างล่างมันเปียกอยู่ เสร็จแล้วเรามาดู background นะคะ จะลง background ให้ดู ใช้พู่กัน จะใช้พู่กันแบนเนี่ย เอาพู่กันจุ่มน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็ผสมสีให้เยอะๆเข้าไว้นะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า background มันเป็นพื้นที่ใหญ่ หากเราต้องการระบายสีให้มันเรียบ เราต้องผสมสีให้มากๆเข้าไว้ ผสมสีทิ้งไว้เลยทีเดียว ไม่ต้องมาผสมตีสีให้เข้ากันกับน้ำ เอา background เนี่ยคัดรูปทรง ออกมา มือนิ่งๆนะ หายใจเบาๆ ให้รูปทรงกลม มันกลม มากๆ ถ้าไม่ไหวหยุดก็ได้ หยุดแล้วเอาน้ำลูบ รีบเอาน้ำลูบขอบ เห็นไหมคะ แห้งแล้ว ลูบไม่ทัน มันก็จะเป็นขอบอย่างนี้อย่างที่เห็น อย่างที่ครูบอกไว้ นะคะ เราไปต่อสิ หยุดแค่นี้ก่อน เอาน้ำลูบ น้ำสะอาดสะอาดเช็ดออก เช็ดเช็ดเช็ดออก มาด้านนี้ต่อ เอาให้ถนัดนะ หมุนกระดานได้นะ อย่างที่บอก นี่ค่ะ background จะทำให้รูปทรง เด่นขึ้น แล้วก็ background เนี่ย จะทำให้รูปทรงเห็นชัดเจนขึ้น ไม่บิดเบี้ยวนะ ค่ะแค่นี้ จะเรียบ เสร็จแล้วมาดูข้างใน ข้างในเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง ข้างในเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็เริ่มทับเข้าไปอีก ทับให้จนถึงน้ำหนักประมาณที่4ก็พอ แล้วเอาน้ำหนักที่7 หรือ6อะไรเนี่ย ประมาณเนี้ย6หรือ7มาใช้ มาแตะบริเวณที่ ฐานของ รูปทรงกลมตัวนี้ มันจะมีไม่มากนะ แต่ในตัววัตถุมันจะไม่มีถึง7นะ แต่บริเวณที่เงาเข้มๆเนี่ย เอาน้ำหนักที่7อะ มาวางไว้ ค่อยๆแตะลงไป เราจะเห็นรูปกับพื้นชัดเจนขึ้น เวลาเราลง background เราปรับเส้น drawing ของเส้นรอบนอกตัวนี้ไปในตัวด้วยนะ อย่าให้ background มันกินเนื้อของวัตถุ ถ้ามันเลยเข้ามาในขอบเขตของวัตถุแล้วก็เช็ดออกก็ได้ รีบใช้กระดาษทิชชู่ซับออก หรือว่าล้างพู่กันก็ได้ ล้างพู่กัน ให้สะอาดสะอาดแล้วก็มาเช็ดออก เริ่มทับนะ ทับในจุดเดิมนี่แหละ แล้วก็ค่อยเกลี่ยสีลงไปด้านข้าง หรือว่าด้านซ้ายด้านขวา หรือด้านบน สีไม่ต้องเข้มมากนะคะ เพราะวัตถุตัวนี้มันเป็นสีขาว ถ้ายังซ้ำไม่ได้เรารอสักพักหนึ่ง ให้สีเขาหมาดๆแล้วก็ค่อยทับๆลงไปเดี๋ยวมันก็จะเข้มขึ้น เพราะถ้าไม่แห้งเนี่ยสีเขาจะละลาย ไปกับ น้ำที่อยู่ข้างล่าง ที่อยู่บนผิวกระดาษ จะเริ่มมีมิติขึ้น background จะช่วยได้เยอะเลยนะนักเรียน เห็นไหมคะว่าเข้มเน้นอ่อนอ่อนเน้นเข้ม เงาตัวนี้มันก็เน้น รูปทรงตัวนี้บริเวณนี้ อย่าลืมแสงสะท้อนนะคะ แสงสะท้อนด้านนี้จะมีนิดนึง การสังเกต แสงเงาบนรูปทรง ไม่ว่าจะวัตถุอะไรก็ตาม พื้นผิวของวัตถุแสงเงารายละเอียดต่างๆจะทำให้เราเขียนรูปได้สวย เขียนได้เหมือนจริง ฝึกสังเกตไว้มากๆ มันไม่ยากหรอกนักเรียน ครูก็เริ่มต้นจากการเขียนรูปไม่เป็นเหมือนกัน ฝึกฝนจนเป็น ใช้เวลาแค่เดือน2เดือนเอง ถ้าเราตั้งใจจริงๆ แต่ครั้นี้มันเรียนออนไลน์เราก็ต้องอยู่กับบ้านใช่ไหมคะ ก็ต้องขยันหน่อยนึง ครูไม่สามารถจะเดินประกบตัวต่อตัวได้ เราก็เจอกันในทางนี้ ถ้าสงสัยอะไรก็ถามมาไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วย ถ้ากลัวครูจะไม่ได้ความรู้นะ รอสักพักหนึ่ง นี่มันแห้ง ให้มันแห้งก่อน ลองมาดูเน้นตรงนี้สิ มันแห้งแล้ว ลองเน้นเอาพวกสีที่6อะไรพวกเนี้ย6 7 เป็นสีหนืดหนืด หนืดหนืดหน่อย ค่อยๆแตะไปทีละนิดนะ ใช้ปลายพู่กันนะ ค่อยๆแตะ แตะไป แต่ไม่ลากเป็น ไม่ใช่ลากเป็นเส้นนะคะนักเรียน เราไม่ได้ตัดเส้นนะ ตัดเส้นไม่ได้นะ ตัดเส้นแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวให้มันเป็นเส้น ให้มันเป็นน้ำหนักตัดกันด้วยตัวมันเอง ถ้าเป็นเส้นเราก็รีบเกลี่ย ให้เขา จางๆออกมา ถ้าเป็นงานศิลปะไทย ถ้าเป็นงานศิลปะไทยโอเคตัดเส้นไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของงานจิตรกรรมพวกนี้เราจะต้องใช้น้ำหนักในการตัดแบ่ง ใช้น้ำหนักนะคะ ใช้น้ำหนักของสี ถ้าเป็นงานศิลปะไทยเขาจะใช้เส้นในการแบ่ง อันนี้เราไม่ใช่ ต้องแยกกันนะ สีน้ำ สีอะคริลิก สีน้ำมัน ต้องใช้น้ำหนักเป็นตัวตัดแบ่ง นะคะ เงาก็จะเข้มขึ้นเห็นไหมคะ จะเข้มขึ้นตรงบริเวณที่ เขาติดกับพื้นนี่แหละ แห้งไหม แห้งอย่างแห้งอย่างก็ สีเดิมเนี่ยนะคะ ครูไม่ได้เพิ่ม ครูไม่ได้เอาสี ผสมสีใหม่เลย เพราะว่าพอมันทับหลายๆชั้นเข้า มันก็จะเข้มขึ้นเอง อย่าใจร้อนไปเพิ่มสีนะคะ ใช้สีเดิมในถาดนี่แหละค่ะ พอเราทับหลายๆชั้นเข้ามันก็จะเข้มขึ้น เป็นระดับที่ จาก2ไป3ไป4 5 6 7เลย เราซ้ำตอนแห้งนะ วันนี้กู <coughs> เสียงแห้งมากเลย เห็นชัดขึ้นไหมคะ ค่อยๆแต้มไป เดี๋ยวก็จะกลมขึ้นเอง ใช่ สีแห้ง นะคะ เอา โอเค พอแค่นี้นะคะ ลองดู เราจะเน้น background ก็ได้นะ ไม่ต้องเน้นดีกว่า background พอตอนนี้ เน้น background ได้อีกนะ โอเคพอแค่นี้ พอละพอละพอละ แต่บริเวณที่เงาเข้มๆตรงพื้น ที่ก็ติดกับพื้น เพิ่ม โอเค เท่านี้ก่อนนะคะ